ก็สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ นี่ก็เตรียมตัวจะออกเดินทางนะคะ รถคันนี้ก็มาเทียบก่อนนะคะ มาเทียบชานชาลาก่อนนะคะเนาะ นี่นะคะ โอ้ย
พรุ่งนี้ก็สงสัยเหลือเท่าไหร่เนาะไปแล้วก็แวะมากดให้หน่อยเด้อ อยู่บ้านก็อย่าทิ้งกันหลายเด้อ สี เหมือนว่าให้เราเป็น เนาะเข้าบ้านก็อย่าทิ้งกันหลายเด้อค่ะเด้อ FC ทั้งหลายค่ะ ก็แม่นว่าไปเบิดได้นะเนาะ ก็สวัสดีค่ะแม่คำใสนะคะ
ครับรถเป็นไก่ตาแตกมาจอดจ้าเกียนใบยางอะไร โอ้ย
ลุงเซลใบยางแล้วตอนนี้
จอดแล้วครับ
ใบยางก็จอด
จอดแล้ว
มีหมองจอด
จะไปจอดไว้ไหนดีเนาะ
น้องใบยางจอดแล้วครับ
เจอเป็นคนยิ้มอยู่หั่นล่ะ อ่ะยะอยู่หั่นล่ะ
ผู้ใด
ของละหลายเพื่อเราที่ลงรถไป
ผู้พัน
ท่านผู้พันนะคะ ท่านผู้พันเนาะก็เป็นห่วงรถเหมือนกัน เดี๋ยวป้าคำสายจะไปแก่ขี้วัวมาใส่ <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกผู้พันคอยจะให้ลูกคอยพับไปแก้วขี้วัวมาใส่ดอกไม้
ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ลุงมาอยู่หน้าบ้านเนี่ย
สวัสดีนะคะ
นะคะก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะคะที่จะออกกันนะคะเนาะ
กดไลค์
ก็เตรียมพร้อมจะออกเดินทางนะคะเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถเรียบร้อยนะคะเนาะอันนี้เนาะ
ลุงพลจะถามว่าผู้ใดที่ไปแน่นะครับ
ค่ะ
ใครไปบ้างนะครับ
คงไม่ลืมอะไรหรอกมั้ง
ใครจะไปบ้าง
หมดแล้วคงไม่ลืมอะไรหรอก เดี๋ยวไปถึงเอ้ยลืมนู่นลืมนี่ลืม
ขาดไม่ได้เลย
หมวกเขาแล้ว
นะคะก็ข้าวของก็ยกขึ้นรถแล้วนะคะ
ของเต็มเลย
วัน
เดี๋ยวนะครับ พี่ยูทูบเบอร์มากันหมดทุกคน
คอมเมนต์ก่อนนะคะหาแว่นตาก่อนนะคะ
มีใครไม่ไปบ้าง อย่าไม่ไป
ไปอยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้าน
ไปอ่ะ
ไม่ได้ไป
กลับบ้าน
ป้าคำใสก็อยู่บ้าน
อยู่เฝ้าบ้าน
ใครที่ไม่ได้ไปก็ ถ้าอยากช่วยเหลือ ช่วยกัน คนละไม้ละมือ
ค่ะ
คือใครช่วยได้เท่าไหร่ก็ช่วย ผมมาวางเงินไว้ที่20,000ผม เป็นส่วนตัวผมนะ ก็ยูทูบคนอื่นที่ไม่ได้ไปก็ถ้าอยากช่วยเหลือพ่อแม่ชิดก็
โอ้ น้องเทศจังเนาะบ่ได้
ช่วยกัน
ช่วยกัน
คนที่ไม่ไปนะส่วนคนที่ไปก็ขอบคุณที่ไป
เป็นน้ำเจ้าเรียนมาก
แล้วแต่พวกเราจะช่วยไม่ได้บังคับ ต่างจากทำบุญแหละ มีกำลังเท่าไหร่เราก็ช่วยไป เพราะว่าถ้าไม่เห็นสภาพคนจะคิดอะไร
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณกรสวัสดีครับนะคะ ช่วยเท่าที่เราช่วยได้
อ่ะเดี๋ยวก็จะเอาเงินก่อน เดี๋ยวเอา
อุ้ยขอโทษ
ไปป้าดามายืมก่อน
ได้ค่ะได้
วิ่งไปเอา
ไป
ไปเนาะ
ถูกต้อง
เท่าไหร่แล้ว
ไปเกียว
ไปเกียว
อุ้ย
ไป500
ได้มาจากเป็นอย่างเนาะอีโบคืนนะ
ไปบอก
ได้มาจาก
ไป
เดี๋ยว
ก็แล้วแต่พวกเราอะนะแล้วแต่พวกเรา
น้ำใจของเรา
ใจเล็กๆน้อยๆนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนาะ
กระบี้ปดา
ใจจากยูทูบเบอร์นะคะย่านี้นะคะ กับตา
ก็ป้าคำใสก็ช่วย500 บาทนะคะ ตาไปเห็นหุงละอยู่ไซละบัดนี้
นี่นะคะก็
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะคือใครมีนะคะก็สามารถช่วยได้นะคะเนาะนี่นะคะ
ไปก็ช่วยไปก็ช่วยโน่น
อย่างน้อย
ไปก็ช่วย
ไม่
อย่างน้อยเงินที่ได้นี่ก็ อันนี้ก็น่าจะได้ปูนหลายกระสอบอยู่
ค่ะ
เพราะถ้าเป็นการใช้ปูนฉาบก็จะ น่าจะหลายกระสอบอยู่ ก็ขอบคุณมากที่ช่วยกัน เป็นเงินทั้งหมด
เดี๋ยวแป๊บนึง
เป็น1,200 บาทนะอยู่ตรงนี้1,200 บาท
นั่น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  โอ้ยดึงไปโลด
เป็น1,300 บาทเนาะ
อุ้ยขอโทษ
ขอบคุณ
ดึงอะไรไป
แม่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้
นี่นะคะก็ทุกคนก็ช่วยเหลือกันนะคะเนาะ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
ใครจะปักปักเลยไม่ได้บังคับ ใครจะช่วยก็ตาม
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะไป
ใครที่ตัดสินใจเดินทางไปตามหลังก็ ชวนเพื่อนไปด้วย เผื่ออยากเดินทางไปดูว่าสภาพที่เขาอยู่
ถ่ายคลิปอยู่นะคะ
ยาชีก็ด้วยนะจะไป
ครับจะได้ไม่
คลิปอยู่
เบา
ขอโทษไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ
ที่ไม่ได้ไป ผมก็เพิ่งไปเห็นครั้งแรก
บ้านแกเข้าไปในตรงศาลา
ผมไม่เคยเข้าไปผมเข้าไปครั้งแรก ไปเห็นแล้วมันรู้สึก มันถามมาขึ้นยัง ว่าจะไปเห็นนั่นน่ะ
ให้มะขามไปคั่วเนี่ย
ให้พี่เสือ200นี่นะคะของที่จะไปเป็นอาหารบ้านค่ะ
เอาเม็ด อ๋อเอาเม็ดมะขามไปด้วยไปคั่วใช่ไหม
คั่วเสร็จแล้วค่ะ พร้อมกินได้เลย
หมักกระบอกแถมหมักกระบอกให้อีก1 ถุง1 กิโล
มัดปากไม่ถินมันถึงไม่เหี่ยว มัดปากให้เรียบร้อย
แกงผักหวานละมือ
มัดปาก
เห็นคล้ายผักหวานแกงใส่ไก่
มีผักหวานด้วยครับ
แม่ถินก็มอบผักหวานนะคะ
เป็น1,600 บาทนะครับ
นี่นะคะ
1,600 บาททั้งหมดเลย
เข้าคุณเข้า
วันอันนี้ก็
ต่อวันหรือว่าต่อนาทีครับ
ถ้าเราไปจ้างช่างก็คงไม่ได้หรอก ถ้าไปจ้างช่างไม่เสร็จแน่แค่นี้มันไม่เสร็จเพราะค่าช่างวันนึงก็500
ขอบคุณทั้ง14
ดอกหัวหน้า
ไม่ไป ที่ไม่ไปบอก
จ้าฮอดใส่แล้วคะ
แต่ถ้าเกิดว่ากัปตันไปก็ไปด้วยกันก็ได้นะ
จ้า ต้องเอามาอันอยู่สามแยกนั่นเด้อค่ะเด้อ
จะไม่ไปแล้ว ไปแล้ว
จ้าสามแยกอันนั่นแหละ สามแยกเสาโทรศัพท์คือเก้า
เป็นเงิน 1,700 บาท
จ้า
1,700 บาท
สามแยกบุญบุญนั่นแหละ
เป็นเงิน1,700 บาทเนาะ
ใครที่จะไปก็ มารอที่รถ นั่งได้9 คน
ไปบุญมีใครบ้างครับยกมือหน่อยครับ
ถ้าใครจะไปก็คุยกันแล้วกัน
2 3 4
3 4
นะคะก็น้องปอนนะคะน้องปอนก็ไปด้วยนะคะ นี่นะคะ
เราก็อยากจะไปเนาะแต่ก็เราก็มีธุระ
ไป200มา200ครับ เหมือนขึ้นไปกับขี่ครับ ตอนข้ามจังหวัดมันจะมีด่านตรวจอยู่ตลอดนะ มันมีด่านตรวจแล้ว เขามองที่ป้ายแล้วพศที่แล้วเขาก็ ตาดีแล้วก็จะ ตำรวจนะเจ้าหน้าที่บอกตรงนะเขาน่าจะใช้แว่นขยาย ขยายแน่นอนอ่ะ มองเห็นไอ้ ปีพศอ่ะถ้าพศมันขาดรู้เลยอ่ะ พอรถ เท่าที่รู้มาคือรถที่ต่อทะเบียนต้องต่อก่อน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ป่ายาง
นู่น